แต่งโจทย์เองคิดเองนักเลงพอ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนประภาชูประดิษฐ์นะคะ เป็นนักเรียนจากห้องม สี่ทับหนึ่งค่ะเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้นะคะจะมานำเสนอ การดำเนินการของเซตกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเซตกันดีกว่านะคะ Union นะคะ คือเอามารวมกันค่ะ Intersect เอาตัวที่ซ้ำกัน A complement นะคะ คือไม่เอาตัวที่ถูก complement ค่ะ A ลบ B ก็คือผลต่างนะคะ เอาตัวหน้าไม่เอาตัวหลังค่ะ การดำเนินการบนเซตข้าวนะคะกำหนดให้ U หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยค่ะ มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รู้สึกเหนื่อยไหมคะ ข้าวก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันค่ะ ข้าวก็เลยสามารถพูดได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ U หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยค่ะ มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง จนถึง สิบสาม ค่ะ ต่อไปค่ะ เซต A มีสมาชิก สาม สี่ ห้า หก เซต B มีสมาชิก สี่ แปด เก้า ก็สิบสาม เซต C มีสมาชิก หก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม เซต D มีสมาชิก หนึ่ง จนถึง สิบ ค่ะ แล้วก็เซต E นะคะ มีสมาชิก หนึ่ง สอง เจ็ด และก็ สิบสอง ค่ะ ซึ่งโจทย์ของข้าวนะคะ มีอยู่ว่า A union B ทั้งหมด complement ลบกับ C intersect D ทั้งหมด union กับ E ค่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกค่ะ เราจะนำ A มา union กับ B ก็จะได้สมาชิกเป็น สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ก็สิบสาม ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ A union B ทั้งหมด complement ค่ะ หมายความว่าเราจะเอาทุกตัวใน U นะคะ ยกเว้น สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ก็สิบสาม ค่ะ ซึ่งหมายความ ซึ่งหมายความว่า A union กับ B นะคะ ทั้งหมด complement ค่ะ จะมีสมาชิกได้แก่ หนึ่ง สอง เจ็ด สิบ สิบเอ็ด และก็ สิบสอง ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะนำ C มา intersect กับ D ค่ะ ซึ่งเราเอาตัวที่ซ้ำกันก็คือ หก และก็ สิบ ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ A union กับ B ทั้งหมด complement ลบกับ C intersect D ก็จะได้สมาชิกเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด สิบเอ็ด และก็ สิบสอง ค่ะ จากโจทย์ A union B ทั้งหมด complement ลบกับ C intersect D ทั้งหมด union กับ E นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด สิบเอ็ด และก็ สิบสอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ